วันนี้จะพามาเบิ่งตู้ ลำโพงครับชุดเครื่องเสียง2x2ครับพร้อม Power Mix ครับ พร้อม Power Mix Power Mix เป็นของทาดานะครับทาดามี USB เป็นแฟลชไดรฟ์ได้ครับผม sub bass เขาเป็น15นิ้วครับ sub bass 15นิ้ว2ใบเสียงกลางเป็น12นิ้ว2ใบครับ พร้อมแหลมครับคอม3 4แล้วก็ network เรียบร้อยนะครับ พร้อมชุดสายครับสายลำโพงครับ สายลำโพงเป็น Speakon นะครับ เรียบร้อยนะครับพร้อมสำเร็จพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับ ผม อันนี้เป็นดอกที่เขาใส่ครับเป็น NPE นะครับ NPE 15 นิ้วเขาใส่เป็นตัวตู้ sub bass นะครับ15 นิ้วครับ อันนี้เป็น power mix ที่เขาใส่นะครับ มันจะมี USB แล้วก็มีเอฟเฟกต์ในตัวครับมี EQ ให้พร้อมครับผมสามารถบลูทูธ กับโทรศัพท์มือถือเขาได้ครับเวลาเปิดเพลงครับ6 Channel นะครับ6 Channel เอฟเฟกต์ในตัวนะครับ เอฟเฟกต์เสียงดีเลยครับรุ่นนี้ครับ สำหรับชุดนี้ก็อยู่ราคาที่ 16,900 บาทนะครับท่านใดที่สนใจก็สั่งได้นะครับผมชุดสำเร็จแบบนี้นะครับ